สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ อยู่ที่เดิมนะคะ <laughs> คงไม่ได้ออกไปไหนอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะใหม่ก็จะมีคำตอบมาตอบพี่ๆนะคะ ที่แฟนคลับท่านหนึ่งเนาะก็ แบบถามเข้ามานะคะ แล้วก็ใหม่ก็อยากจะตอบเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าใหม่ก็ถามข้อมูลจากแม่มาเพียงเล็กน้อยนะคะ ใหม่อาจจะไม่รู้ทั้งหมดก็ได้นะคะ ถ้าตอบผิดพลาดไปใหม่ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงที่มันแตกต่างกันไปเนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป หรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดนะคะ ใหม่ก็จะลองอ่านลองศึกษาเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อไปแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะไปคำถามนะคะ ใหม่ก็ขอฝากกด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วใหม่ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆในช่วงโควิด สิบเก้า เนาะก็ขอให้มันผ่านไปด้วยดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเชียงตุง แล้วก็การเกิดการแก่การเจ็บการตายในเชียงตุงนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะหลายหลายท่านก็อาจจะอยากจะรู้นะคะว่าคือ เวลาการเสียชีวิตเนี่ยเขาต้องทำยังไง เวลาเกิดเนี่ยเขาต้องแจ้งที่ไหนทำไมคนเชียงตุงถึงไม่มีนามสกุลอะไรต่างๆนะคะ ก็ใหม่ก็จะมาตอบคำถาม เกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะคะ ไปค่ะใหม่จะอ่านคำถามพี่เขาก่อนนะคะ ทีละข้อเนาะจะได้เข้าใจไปพร้อมกันนะคะเนาะโอเคค่ะ ก็ไปเลยนะคะคำถามแรกนะคะ พี่เขาบอกว่าพี่น้องทางเชียงตุงนะคะ เวลาเกิดอ่ะเขามีระบบการแจ้งเกิดอย่างไร แจ้งที่ไหนนะคะ ก็คือสมัย ที่ใหม่เกิดนะคะ แม่บอกว่าถ้าเป็นทางข้างนอกเนาะไม่ใช่ในเวียงนะคะ เขาบอกว่าเกิดที่บ้านนะคะ แล้วก็ให้พยาบาล เหมือนอย่างเช่นคลินิกอะเนาะพยาบาลทางข้างนอกเนาะที่เขาเป็นหมอนะคะ เราก็ไปไปแจ้งเกิดที่เขานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไปหาหมอใช่ไหมเราก็ต้องไปหาหมอที่อย่างเช่นเเราอยู่ไหลไข้อย่างนี้ เราก็ต้องไปหาหมอที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็หมอหมอก็จะอยู่ที่หมู่บ้านกระเต่าอะไรประมาณนี้เราก็ไปหาหมอหรือว่าฝากครรภ์อะไรที่นั่นนะคะ พอถึงเวลาคลอดก็เขาก็จะมาทำคลอดให้ที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเขาไม่ว่างก็เขาก็ให้พยาบาลที่มันใกล้ที่สุดเนาะที่มันจำเป็นที่สุดนะคะ ก็คือหมอตำแยคล้ายๆแบบนั้นนะคะ ก็เอามาคลอดที่บ้านแบบนี้นะคะ เวลาแจ้งเกิดก็เขาก็ จะทำให้นะคะ จะทำก็เหมือนพยาบาลเขาจะทำให้เราแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นในเมืองนะคะ ในเมืองก็จะ สมมติว่าเราไปคลอดที่โรงพยาบาลใช่ไหมโรงพยาบาลเขาก็จะออกใบแจ้งเกิดให้เราแบบนี้นะคะแล้วก็เขาก็จะทำให้เนาะก็ต้องมีรอยขารอยเท้าอะไรนี่ด้วยนะคะก็มีแบบนั้นนะคะเนาะก็กับสมัยนี้คือสมัยใหม่แล้วเนาะทุกคนต้องแบบมาคลอดที่โรงพยาบาลเป็นส่วนมากเลยนะคะหมอตำแยอะไรก็หายไปแล้วนะคะไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะส่วนน้อยมากเนาะที่อยู่ข้างนอกจริงๆเนี่ยคือยังมีอยู่นะคะที่แบบคลอดลูกตามบ้านอะไรนี่ก็ยังมีอยู่นะคะแต่ต้องที่มันแบบเออไกลจากโรงพยาบาลแล้วก็มันเป็นจำเป็นที่สุดอะไรเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะโอเคค่ะก็คือคำถามที่สองนะคะ แต่ละคนมีชื่อไม่มีนามสกุลนะคะใช่เชียงตุงไม่มีนามสกุลนะคะแล้วก็ชื่อชื่อของเรามันต้องแบบซ้ำกันมากๆอยู่แล้วเนาะ นะคะก็ แล้วก็การทำบัตรประชาชนหรือว่าทำพาสปอร์ตเอกสารต่างๆเนี่ยอ่าแล้วก็ต้องใช้ชื่อ อะไรอย่างอะไรยังไงแบบนี้นะคะก็คือถ้าเราทำบัตรประชาชนใช่ไหมคะเราก็ต้องมีทะเบียนบ้านเนาะแล้วก็เอาไปทำทำบัตรประชาชนของเรานะคะก็อายุสิบขวบเขาก็ทำให้นะคะเราก็ต้องในบัตรประชาชนของเรานะเขาจะมีชื่อพ่ออยู่นะคะอย่างเช่นของใหม่ก็คือนางคำอีแล้วก็พ่อคือใจหยีอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องมีชื่อเนาะถ้าเกิดว่าพ่อก็ชื่อใจหยีลูกก็ชื่อนางคำอีอีกที่หนึ่งก็ต้องมาดูบัตรอ่าก็ต้องมาดูบ้านนะคะบ้านคือเอิ่งบ้านอะไรนี้มันจะไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะมันก็ไม่ไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นนะคะชื่ออาจจะซ้ำกันนะคะแต่ว่าบางทีหมู่บ้านหรือว่าบ้านทะเบียนบ้านหรือว่าชื่อพ่อชื่อแม่เนี่ยมันไม่ตรงกันอยู่แล้วนะคะก็คือเราจะต้องมีชื่อพ่ออยู่ในบัตรประชาชนของเรานะคะถ้าเกิดเราไปทำพาสปอร์ตอะไรแบบนี้เนาะก็คือทะเบียนบ้านของเราแล้วก็บัตรประชาชนของเรานะคะเอาไปแต่ว่าในพาสปอร์ตนั้นน่ะจะไม่มีชื่อพ่อนะคะเขาก็จะมีเลขบัตรของเรากับเลขพาสปอร์ตที่เขาออกให้เราเท่านั้นเองนะคะไม่มีนามสกุลนะคะ ชื่อชื่อมันอาจจะซ้ำกันนะคะแต่ว่าเลขตัวเลขในพาสปอร์ตมันไม่ซ้ำกันเนาะนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ข้อที่สามนะคะ สิทธิพิเศษเอ้ยพูดผิดสิทธิพื้นฐานต่างๆนะคะก็คือเช่นการศึกษาแล้วก็ การรักษาพยาบาล เขามีให้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็คือ สิทธิหมายถึงว่าเหมือนอย่างเช่นถ้าเป็นประเทศไทยก็ต้องมีต้องไปรักษาที่แบบ ทางโรงพยาบาลรัฐแล้วก็ต้องมีบัตรทองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมหมายถึงแบบนี้เนาะก็ถ้าเป็นเชียงตุงนะคะถ้าเกิดเจ็บป่วยไข้อะไรเนี่ยไปโรงพยาบาลหรือว่าไปคลอดลูกเนี่ยไปที่โรงพยาบาลนะคะก็คือเราก็จะต้องเสียค่ายาค่าอะไรให้กับคุณหมอนะคะแล้วก็สิทธิพิเศษก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะก็อย่างเช่นว่าเราจะไปคลอดลูกเนี่ยแล้วแต่ว่าเราจะให้ทางโรงพยาบาลเท่าไหร่ อยู่ที่จิตศรัทธาของเราเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าอาจจะมีสิทธิพิเศษต่างๆก็ได้แต่เราไม่รู้เนาะเพราะว่าเราเป็น ชาวบ้านคือไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรสักเท่าไหร่เกี่ยวกับ การ การเมืองการอะไรต่างๆใน ไม่ไม่ค่อยรู้กฎไม่ได้ค่อยรู้อะไรสักเท่าไหร่แบบนี้เนาะก็เลยตามเลยแบบนี้รักษาบางทีเป็นไข้นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะก็ไปคลินิกนะคะไป โทยาเอาไปโทยานะไปฉีดยาไปอะไรก็ไปที่คลินิกนะคะ ที่มันใกล้ที่สุดแบบนี้ไม่ต้องไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลนะคะถ้าไปโรงพยาบาลก็สำหรับผ่าตัดคลอดลูกอะไรต่างๆเนาะแล้วก็มีโรงพยาบาลเอกชนนะคะอันนี้คือค่อนข้างที่จะแพงค่าใช้จ่ายแพงมากเลยนะคะแล้วก็ชาวบ้านก็ไม่มี ไม่มีเงินอะไรขนาดนั้นที่จะต้องไปนะถ้าเกิดเป็นคนรวยโอเคอยู่อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาที่แบบหาเช้ากินค่ำเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปที่ โรงพยาบาลเอกชนนะคะเขาจะไปโรงพยาบาลรัฐเนาะรัฐนะคะแล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนการศึกษาของเมียนมานะคะก็คือเขาก็จะ เราก็จะมีสิทธิพิเศษแบบได้เรียนฟรีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องมี แล้วแต่จิตศรัทธาของผู้ปกครองแบบนี้นะคะเนาะก็คือเขาก็จะเอาเงินในส่วนนี้ไปปรับปรุงพัฒนาโรงเรียนให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะก็เขาก็อยู่ที่อยู่ที่เราจะให้อยู่ที่เราจะ มีเยอะก็ให้เยอะมีน้อยเราก็ให้น้อยอะไรแบบนี้นะคะถ้าไม่มีก็ไม่ต้องให้ก็ได้แบบนี้นะคะทางรัฐเขาก็จะออกค่าใช้จ่ายให้เนาะไม่ว่าจะเป็นสมุดหนังสืออะไรก็ฟรีทุกอย่างนะคะก็ไม่ค่อยมีสิทธิพิเศษอะไรมากมายหรอกไม่ใช่ว่าเออ อันนี้ก็ไม่แน่นะคะถ้าเป็นโรงเรียนใหญ่ๆเนาะถ้าเกิดคนมีการศึกษาดีอะไรแบบนี้อาจจะมีรางวัลอะไรให้ก็ได้เพราะว่าใหม่ก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรขนาดนั้นเนาะก็เลยไม่รู้นะคะต้องถามคนที่เขาเรียนคนที่เขาเรียนเก่งแล้วก็เขามีแบบทุนศึกษาเนี่ยทางรัฐเขามีการช่วยจ่ายไหมอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเรียนใน ระบบมหาวิทยาลัยของเชียงตุงนะคะก็จะต้องเสียค่าเทอมอะไรที่มันแพงขึ้นเนาะอาจจะเสีย ค่าเรียนพิเศษต่างๆนะคะก็คือ เขาเรียกว่าจุศิลป์หรือว่าเรียน เรียนอะไรอะที่น้องหมูฟองไปเรียนอะก็คือเรียนเหมือนคล้ายๆกับเรียนพิเศษนะคะจะต้องไปกินไปอยู่ไปนอนที่นั่นนะคะก็คือเราจะได้เก่งขึ้นเนาะครูเขาจะมีครูสอนเก่งมาเรียนให้อันนี้คือเราจะต้องเสียเงินนะคะว่าปีหนึ่งเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะถ้าเกิดอันนี้คือสำหรับคนที่เขาเรียนสูงๆระดับ ตานสิบก็คือจบมหกมหกขึ้นไปนะคะเขาจะเข้าเรียนแล้วก็ก่อนที่จะเข้ามหาลัยอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีเขาก็จะมีการเรียนการสอนไปอยู่กินนอนที่นั่นเลยปีนึงเขาคิดเท่าไหร่อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะคะ มันไม่มันไม่ค่อยพัฒนาสักเท่าไหร่เนาะก็เรียนก็เรียนตามนั้นแหละแต่ว่าเริ่มหลังๆเนี่ยเริ่มมีการพัฒนาการเรียนการสอนมากขึ้นนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือถ้าใครจบมาจะไม่ได้ทำงานอะไรแบบนี้นะคะก็คือเราเรียนมาเราไม่ได้เรียน เราไม่ได้ชอบในการ ไปทำงานตรงนั้นแบบนี้นะคะเราก็เรียนไปเพื่อที่เราจบมาเพื่อให้เพื่อให้พ่อแม่ได้ภูมิใจอะไรแบบนี้เองนะคะแต่สมัยนี้ก็น่าจะโอเคแหละเรียนแล้วก็ใช้ได้ใช้งานได้เยอะนะคะกับสมัยปัจจุบันนี้นะคะมีการพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้พัฒนาทางเทคโนโลยีต่างๆนะคะคือไม่ได้เรียนระบบออนไลน์อย่างเช่นว่าเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้แบบนี้ไม่ได้เรียนออนไลน์แบบนี้ไม่ได้พัฒนาการเรียนออนไลน์นะคะก็คือหยุดก็คือหยุดยาวไปเลยแบบนี้นะคะไม่มีการ ปรับปรุงพัฒนาเรียนออนไลน์ต่างๆไม่มีนะคะก็การศึกษาที่ พม่าก็จะประมาณนี้นะคะตามที่รู้มานะคะถ้าเกิดผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดทุกคนมีความรู้หรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะบอกกันได้นะคะหมายจะได้เอาไปศึกษาหาข้อมูล แล้วก็มาทำคลิปได้แบบนี้นะคะคำถามต่อมานะคะคำถามนี้ก็น่าจะมีพี่ๆหลายคนที่อยากรู้กันนะคะ ก็ติดตามให้จบนะคะว่ามันเป็นคำถามอะไรนะคะ ก็คือคำถามที่สี่นี้คือเรื่องการตายนะคะต้องต้องแจ้งที่ไหนและอยาก เห็นประเพณีของคนทั่วไปนะคะแล้วก็ชาวบ้านปกตินะคะเขาทำกันอย่างไรเช่นสดศพอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ที่บ้านหรือที่วัดกี่วันแล้วเผาหรือฝังนะคะ แล้วก็ต่างจากภาคเหนือของไทย หรือของพม่าอย่างไรนะคะอันนี้ก็คือ สมมุติว่าคนตายนะคะแม่บอกว่า ไม่ได้แจ้งนะคะแล้วก็เห็นเขาบอกว่า สองสาม ปีเขาจะมาเช็คอีกทีหนึ่งว่ามีใครเพิ่มเข้ามาไหมหรือว่ามีใครจากไปไหมอะไรแบบนี้นะคะ สองสาม ปีเขาจะมาเช็คที่บ้านเราแบบนี้นะคะคือไม่ได้แจ้ง เวลาตายก็ไม่ได้แจ้งตายอะไรแบบนี้อาจจะมีผู้ใหญ่บ้านรับรู้นะคะรับรู้แล้วก็อาจจะ แบบนั้นเนาะรับรู้แล้วก็ถึงเวลาเขามาตรวจสอบเขาก็จะเขียนว่าใครเสียใครไม่อยู่แล้วเขาก็จะลิสต์ชื่อออกเท่านั้นเองนะคะแล้วว่าหรือว่าใครมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาก็เขาก็จะเพิ่มให้ใน ในทะเบียนบ้านของเรานั่นเองนะคะ โอเคค่ะแล้วก็ที่ไม่ใช่ยุคโควิด สิบเก้า นะคะปกติเลยที่เขาแบบ เวลามีคนเสียชีวิตนะคะก็ส่วนมากนะคะเขาจะสวดที่บ้านนะคะก็คือนิมนต์พระมาสวดที่บ้านนะคะก็อยู่ที่เจ้าของบ้านนะคะว่าจะให้ไว้กี่วันแบบนี้นะคะสมมติว่ามันเป็นวันที่ไม่ดีอะไรแบบนี้เขาก็จะไม่ไม่เอาไปเผาเนาะส่วนมากคนเชียงตุงจะไม่นิยม ฝังนะคะจะนิยมเผาเอานะคะถ้าเป็นศพที่แบบเ, เสียชีวิตข้างนอกนะคะเขาจะไม่เอาเข้าบ้านนะคะอย่างเช่นเสียโรงพยาบาลแบบนี้หรือว่าเกิดอุบัติเหตุเสียอะไรเนี่ยเขาก็จะเอาไปสวดหน้าบ้านของเราบางทีก็เห็นไปสวดที่วัดกันนะคะไม่ได้สวดแบบในบ้านเนาะเขาจะไม่ให้เอาศพนะคะเข้าอยู่ในบ้านเลยนะคะเพราะว่าเขามีการถืออะไรสักอย่างนะคะตรงนี้ใหม่ก็ไม่รู้นะคะต้อง ต้องไปถามผู้ใหญ่เนาะเขาบอกว่าเขาไม่ให้เอาเข้าบ้านแบบนี้ถ้าเอาเข้าบ้านนี้อาจจะแบบไม่ดีกับในบ้านในเมืองเราอะไรประมาณนี้นะคะโอเคนะคะเข้าใจเนาะค่ะแล้วก็คือ วันไม่ดีนะคะเขาก็จะไม่เอาไปเผานั่นเองนะคะก็คือวันที่ไม่ดีก็คือวันเก้ากองแล้วก็วันลักเสียจอมเสียนะคะแล้วก็วัน โลกวีนัดนะคะคือสี่วันนี้นะคะเป็น เป็นวันที่เขาไม่ เขาไม่เอาไปเผาแบบนี้นะคะจะวันไหนก็ได้จะไว้กี่วันก็ได้นะจะไว้ที่บ้าน สัก สองสาม วันก็ได้แล้วแต่เจ้าของบ้านจะไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะมี เอาพามาเฮินเนาะเอาพามาเฮินก็คือทางเชียงตุงก็จะแบบเอาพระมาสวดที่บ้านอีกทีนึงหลังจากที่เราเผาศพแล้วแล้วก็วันถัดมาก็คืออยู่ที่ว่าวันนั้นอะตรงกับวันดีหรือเปล่านะคะก็คือสามวันเจ็ดวันนะคะแต่ต้องเป็นวันกัดเต่ากัดฟ้านะคะจะต้องแบบมีพระเนาะมาสวดที่บ้านอีกทีนึงก็คือเหมือนอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วหรือว่าคนที่เสียไปแล้วแบบนี้นะคะก็คือเหมือนการทำบุญให้แบบนี้นะคะก็จะต้องเป็นวันดีวันกัดเต่ากัดฟ้าเนาะเชียงตุงอ่ะจะมีอยู่ห้ากาดนะคะก็จะมีกาดตุงกาดบุ้ง กาดเต่ากัดท่ายกัดฟ้านะคะจะมีห้ากาดด้วยกันเนาะ ไม่ไม่แน่ใจว่าแตกต่างจากประเทศไทยหรือว่าพม่าอย่างไรนะคะเพราะว่าประเพณีวัฒนธรรมของพม่าเราก็ไม่ได้ไปสัมผัสดูนะคะว่าเขามีวิถีชีวิตยังไงเขามีประเพณีอะไรบ้างนะคะก็คือคือเราอยู่ อยู่เชียงตุงอ่ะเราไม่ค่อยจะได้เห็นประเพณีของชาวเมียนมาสักเท่าไหร่นะคะหรือว่าเราไม่ได้อยู่จุดนั้นเนาะอยู่จุดที่แบบเอ่อมีชาวพม่าอยู่อะไรแบบนี้เราก็เลยไม่ค่อยรู้ส่วนมากเราจะอยู่ชุมชนของเรานะของเราก็คือหมายถึงว่าฝั่งไทยขืนไทยใหญ่อะไรแบบนี้เราก็จะรู้แต่ภาษาไทยขืนไทยใหญ่หรือว่าประเพณีไทยขืนไทยใหญ่เท่านั้นเองนะคะเราจะไม่ค่อยรู้ว่าประเพณีของพม่าเนี่ยเขาเป็นอย่างไร แบบนี้นะคะมันมันเหมือนแตกต่างกันนะเนาะเหมือนเราอยู่คนละประเทศกันอะไรแบบนี้เนาะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้แบบ ศึกษาทางด้านประเพณีของชาวเมียนมาสักเท่าไหร่นะคะแต่ที่ ที่เรารู้ๆมาก็คือมีเหมือนกันนะคะก็คือการเข้าวัดการสวดมนต์การอะไรก็มีแต่ว่าจะแตกต่างแค่วันสักเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันสักเท่าไหร่แบบนี้นะคะใหม่ก็ไม่ค่อยรู้ทางนี้เนาะบางทีสื่อสารกันรู้เรื่องบ้างสื่อสารกันไม่รู้เรื่องบ้างอะไรแบบนี้นะคะก็คือถ้าเกิดคนที่อยู่ในเวงนะคะหรือว่าอยู่ในเมืองมาตั้งแต่แรกๆเนาะเมืองก็คือในเวงนี่แหละใกล้ๆในเวงรอบๆรอบๆนี่แหละส่วนมากเนี่ยจะรู้ภาษาพม่านะคะแต่ว่าถ้าเราอยู่ข้างนอกมาตั้งแต่เกิดอะไรแบบเนี้ยเราจะไม่รู้ภาษาพม่าเท่าไหร่เพราะว่าเราสื่อสาร การพูดคุยกับพ่อกับแม่หรือว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยจะสื่อสารด้วยภาษาของเราก็คือภาษาพื้นบ้านภาษาไทยขืนอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแล้วใหม่ก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในเวียงประมาณสิบปีกว่าสิบห้าปีที่ผ่านมานี่เองนะคะที่ใหม่เข้ามาอยู่ในเมืองนะคะแล้วใหม่ก็ไม่ได้มาสัมผัสเกี่ยวกับ คนเมียนมาหรือว่าพี่น้องเมียนมาสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วแบบนี้เนาะเรามาถึงในเวียงเราก็ไม่ได้แบบออกสังคมว่าเออเราจะไปเรียนเราเข้าไปเรียนหนังสือ ในเวียงไหมไม่ได้ไปศึกษาในเวียงนะคะเราศึกษากัดเต่านะคะเรียนเรียนถึงตานสี่ที่อ่าไหลไข่นะคะแล้วก็ก็เข้ามาต่อที่กระเต่านะคะกระเต่าจะมีจองก็คือโรงเรียนใหญ่นะคะเราไม่ได้พูดคุยสื่อสารเกี่ยวกับ ภาษาพม่าสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะก็เลยทำให้ใหม่ไม่ค่อยรู้ภาษาพม่าแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในเมืองตั้งแต่แรกเราเกิดที่ในในเวียงเชียงตุงเนาะแล้วเราได้ศึกษา การศึกษามันจะค่อนข้างที่จะดีกว่าข้างนอกหน่อยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเรา ไปสู่สังคมที่มัน พูดภาษาพม่าค่อนข้างที่จะเยอะกว่าภาษาเราอะไรแบบนี้หรือว่าเรียนสูงกว่าอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะพูดภาษาได้ภาษาพม่าได้คล่องหรือว่า ค่อนข้างที่จะได้เลยอะไรแบบนี้นะคะก็มีหลายคนก็คือทำไมอยู่อยู่ประเทศพม่าแท้ๆนะคะทำไมถึงไม่รู้ภาษาพม่าสักนิดเลยหรือว่าทำไมอยู่ในเวงแล้วทำไมถึงพูดภาษาพม่าไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ก็เพราะแบบนี้นะคะที่ใหม่ไม่ได้ศึกษาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะสื่อสารเป็นภาษา ไทยขืนแบบนี้นะคะแล้วก็คนรอบข้างเราก็ค่อนข้างที่จะพูดภาษาไทยขืนไม่ได้พูดภาษาพม่ากันนะคะเวลาเราเรียนเราก็จะได้เรียนแบบเอออย่างนั้นแหละอะไรเนี้ยเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือสาเหตุที่ใหม่ไม่ค่อยรู้ภาษาพม่านะคะ แต่ว่าก็ฟังออกนะคะฟังออกนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ใช่ไม่รู้เลยแบบนี้นะคะในเชียงตุงของเราอ่ะคือมันมีหลายภาษามากๆเลยนะคะถ้าใหม่มาอยู่หนองผาตั้งแต่เกิดนะคะใหม่อาจจะรู้ภาษาจีนภาษาพม่าก็ได้นะคะก็อาจจะเก่งด้านภาษาอย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าใหม่ไม่ได้แบบอยู่ที่ หนองผาตั้งแต่แรกเนาะคืออยู่ข้างนอกมาตั้งแต่แรกก็เลยไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าคนแถวๆนี้จะมีพี่น้องชาวจีนค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ระบบการศึกษาก็ดีกว่าข้างนอกอะไรแบบนี้นะคะคนที่เขาอยู่ใกล้ๆในเวียงเนี่ยส่วนมากนะคะจะดูภาษาจีนภาษาพม่าเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะเนาะโอเคค่ะก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะโอเคค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ